ก็เดี๋ยวไอ้เหี้ยคุณไม่น่าพูดคำว่าจุฬาเลยจอเวิร์ดผมแบบเลื่อนไลฟ์เลยเนี่ยบ้าจริงเลยฮะเออ
ปู่โบ๊ทเคยลองกินไอติม
เนี่ยนะ
เจ สาม เค ยังครับเรนตัวเอ็มที่เพลงดูเหมือนล้างสมองได้
ฮะ อะไรนะไอติมอะไรวะ อะไรอะเออฮะอะไรอะไอติมเจ๊กทำไมมันมันทำไมมันอร่อยเหรอ mixue อร่อยเหรอฮะ มันถูกอะเท่าไหร่อะเออเชื่อผมปะผมพูดเป็นตรงนี้เลยละกันนะครับชัดเจนเลยนะไม่มีไอติมอะไรที่ดีเท่ากับตัวมาเป็นไอติม เค เอฟ ซี ครับผมสิบบาทอะไอโคนนั้นของเขาอะเออนั่นแหละคือไอติมที่ดีสุดแล้วครับผมพูดไปเลยละกันสำหรับผมนะไอติมที่คุ้มสุดคือไอติม เค เอฟ ซี เว้ยสิบบาทครับผมไอโคนนั้นอะเออโคนวานิลาผมนะ ชอบมาก เออไอติมคือคือตอนนี้มันเป็นที่นิยมอ่ะถูกปะมันชื่ออะไรนะแบบมันอ่านว่าอะไรวะมู่เฉวยใช่ไหมมู่มิมิเฉวยเหรอมิเฉวยใช่ไหมยอดขายกว่า เจ็ดหมื่น ล้านโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคือเป็นไอติมที่อยู่ที่จีนแล้วเขาขยายสาขามาที่ไทยเหรอถูกปะล่ะใช่ไหมแล้วมันอร่อยไหมอะฮะเออมีใครเคยไปกินวะหรือว่ามัน overrate นะอ๋อเพราะมันจะมีเพลงล้างสมองเขาอยู่เหรอถูกปะล่ะฮะ mixue เนี่ยทำยังไงอะแค่ปีเดียวผุดทั่วกทมสองร้อยสาขาเลยเหรอโอ้โหขนาดเลยเหรอวะแสดงว่ามันคงต้องอร่อยจริงอะไรจริงอะเป็นไอติมแล้วมันมีตัวมาเป็นเครื่องดื่มอะไรด้วยถูกปะล่ะครับใช่ไหมฮะสิบเก้าบาทใช่ไหมฮะอ๋อหรอเออแต่ก็ถูกอยู่นะสิบเก้าบาทถูกจริงยอมรับนะฮะพนักงานอะที่ฟังเพลงเธอรักฉันอะรอบที่แปดหมื่นใช่ไหมมันติดมันติดหูอะไรวะผมไม่รู้จริงนะพอพอดีผมอันนี้แบบอาจจะบอกว่าผมอะอยู่ใต้ตัวมาเป็นนี้ก็ได้นะอยู่ใต้หินก็ได้นะแต่ว่าไม่ไม่รู้ไม่ไม่เคยรู้แล้วว่ามีอะไรแบบนี้เอาอย่างนี้ละกัน
你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。I love you, you love me，绿色变酸太过美。เธอรักฉันนะ ฉันรักเธอ Aku cintamu, kamu cintaku，蜜雪冰城甜蜜蜜。
ก็นะ
你爱我，
我爱你我爱你
我爱你，蜜雪冰城甜蜜。
เพลงไม่โคตรคอมมิวนิสต์ เขาเรียกว่าแบบตัวมันเป็นคาวมาร์ที่ฟังเพลงปุ๊บแม่งลุกขึ้นมาตบมือเลยเอาจริงเลยวะเออคือคือเพลงมันก็แบบเรียกว่ามันก็ไอ้นี่จริงเนาะติดหูจริงนะว่าไอ้นี่แต่จะชีไอ้นี่อะไรสักอย่างหนึ่งวะลองดูแปลไทยอ๋อมันมีแปลไทยด้วยเหรอจริงวะ
เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา เธอรักฉันนะ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา
ทำไมดูเสียงตอนออกไอติมตอนเสียงออกไอติมมันดูแปลกๆนะน่าจะ เอ ไอ ป่ะหรือว่าไงฮะเสียง เอ ไอ หรือเปล่าอ่ะผมว่าแบบไอ้นี่มั้งไม่รู้สิฮะมีเฉียซอง dedicate to Thailand ผมไม่รู้จริงๆว่ะเออเลยกลายเป็นว่านั่นแหละนะครับผม อะไรวะเนี่ย
เธอรักฉั ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา
ต้องเจกไอติมนี้ในป่า
<laughs> โอ้ย donate อะไรวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำเป็น analog horror ได้เลยนะมึงแบบว่าเลิกฟังเพลงนี้ไม่ได้อะและสุดท้ายสุดก็เลยกลายเป็นว่าแบบยอมแบบไปอยู่ในป่าใช่ไหมเพื่อไปหลบหนีอะแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆอะไอตัวหมีเช่ตัวนี้มันล่อนลงมาจากตัวแบบเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วส่งไอติมมาให้อะกินเถอะนะสหายฉันรักนายนะสหายแป๊บนึงนะสิบชั่วโมงไอติมหมีเช่ เขาเปิดตอนช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเองเนาะไม่ได้เปิดมานานขนาดนั้นนะเออ
你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。你爱我，
ผมเคยกินไอติมแม็กเก้าบาทปะล่ะเคยครับผมอืม
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
นี่นะ
你爱我呀，
อร่อยอยู่นะไอติมแม็กเออ เนี่ย
我爱你。你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
ความมันของครีมนมมันไม่มีเลยเหรอหวานอย่างเดียวจริงปะไอหมี่เช่นะนะเออ เนี่ยนะหรอ
你爱我，
อืม
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。你爱我呀，我爱你。你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
พอเถอะ มีหน้าล่ะเขาถึงติดกันในรายการใช่ไหมถูกไหมล่ะเออเป็นเพลงแล้วสมมติ
I love you, you love me, 蜜雪 ice cream and tea.
อะไรวะเนี่ยคือเขาจะฟังแบบหลายๆเวอร์ชันประมาณนั้นใช่ไหมล่ะเออ
你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
แม่งเอ้ย Come on man this is so fucked up by the way เออ
你爱我呀，我爱你。你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
<laughs> เนี่ยนะ
ปู่ครับตอนนี้ผมรอข้าวอยู่มีเด็กสองคนวิ่งมาเปิดสกิบิดี้ทีวีแมนคาเมราแมนผมต้องตอบไงดี
เนี่ยนะเออมันมาถึงจุดนี้ได้ไงวะกูถามจริงเออปู่ครับตอนนี้ผมรอข้าวอยู่มีเด็กสองคนวิ่งมาเปิด Skibidi ที วี Man Cameraman ผมต้องตอบยังไงดีครับถ้าเด็กมันวิ่งมาเปิดตัวมาเป็น Skibidi Toilet ใช่ไหม มันจะยากเลยครับผมนะ ไปเลยสาย โอ้ หยุดปูหยุดผมรับมันไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่นะเออสหาย เราจะไปรบที่สตาลินกราดไปด้วยกัน แต่ว่าเราจะเอาเอาไอติมไปด้วย <laughs> ร่างกายผู้หญิงน่าพิศวาสตรงไหนทำไมผู้ชายถึงหลงใหลกันจังรู้สึกแบบเหมือนเอเลี่ยนอะจูมุโกะเหมือนสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหน้าอกก็สองเต้าออกมาหย่อนหย่อนก้อนๆไม่เหมือนผู้ชายที่ดูฟิตฟิตอกผายไหล่พึงสะโพกแน่นนะคะผู้ชายหลงไหลในผู้หญิงผู้หญิงหลงไหลในผู้ชายต่างคนต่างหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองไม่มีครับ ใช่ครับผมยังอยากเป็นตัวมาเป็นเอลโลลี่ผมขาวเลยคือเบื่อเบื่อแบบเป็นแบบเบื่อตรงเนี้ย อยากมีรูอะแล้วแบบว่าอยากมีดุนแบบใหญ่ๆใส่เข้ามา แต่สิ่งที่เราทุกคนมีทุกคนคืออะไรรู้ไหมครับผมคือผมอะอาจจะไม่มีความเป็นหญิงคุณอาจจะไม่มีความเป็นชายแต่สิ่งที่พวกเราทุกคนมีคืออะไรรู้ไหมครับ คือนี่ครับผมนะ
我我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。I love you, you love me，绿色冰酸太过美。เธอรักฉันนะฉันรักเธอ你爱我，
你爱我，
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
我爱你，在这边真真真你。
你爱我，
你爱我，那我爱你，
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
真真真真你。我爱
你爱我呀，
你，
我
你爱
爱你。
你，
你爱我，
你爱我，那我爱你，这心甜蜜蜜。
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。